สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่สี่ตุลาคมเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับอีกไม่กี่วันก็คงจะเป็นวันออกพรรษา วันลอยกระทงนะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วมันไวจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับเรายังมองอนาคตไม่เห็นหน้าไม่เห็นหลังเลย เรามองเห็นแต่ ความที่ เลวร้ายในสังคม ที่เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้ท่านผู้ชม เรามาพูดคุยกันในเรื่องของ เราจะเดินต่อยังไงในบ้านเมืองนี้นะครับ เรื่องของคุณตำรวจ นะฮะคุณตำรวจตรวจ คนป่วย นะครับทำไมถึงใช้หัวข้อว่าคุณตำรวจตรวจ คนป่วย กรณีหลายๆเคสที่เราเห็น เราจะเห็นว่า เวลา ผลการ ออกมาแถลงข่าว ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนี้นะครับเขาจะบอกว่า เป็นคนที่ปกติและเป็นคนดี นะครับสังคมยอมรับ และเป็นคนป่วยซึมเศร้า หรือไม่ก็เป็นคนที่ ไม่ได้กินยาขาดยาในการ รักษาตัวเองเป็นคนที่วิกลจริตบ้างอะไรบ้างต่างๆสรุปแล้วเราจะอยู่กับบ้านเมืองแบบวิกลจริตแบบนี้เลยครับ ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งดูแลกฎหมาย และเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนที่ทำให้กฎหมายมันวิกลจริตนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครอื่นเลย ศาลสถิตยุติธรรมนะครับอัยการอะไรต่างๆหรือว่ากระทรวงยุติธรรมอะไรต่างๆเราจะยังไม่พูดถึง เราเอาคนที่ใกล้ชิดประชาชนก่อนดีกว่า ตำรวจเองนี่นะครับ มีหน้าที่กำกับดูแลกฎหมายมีหน้าที่ดูแล ความสงบเรียบร้อย ภายในบ้านเมืองและมีหน้าที่ใช้กฎหมายที่ตรงไปตรงมา วันนี้ เราเห็นหลายๆเคสแล้วมันทนไม่ได้ที่อยากจะพูดนะครับ อย่างกรณีเอาใกล้ตัวก่อนเลย เอาใกล้ตัวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เด็กอายุสิบสี่ครับ เดินทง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 เข้าไปในศูนย์การค้าสยามพารากอน ไปหาเลือกมุมไปหาเลือกสถานที่ไปหาเลือกคนไปหาจุด ก็ไปยิงเขาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปปุ๊บ จับตัวได้แล้ว บอกเด็กป่วยครับ การสันนิษฐานแบบนี้คือการสันนิการสันนิษฐานของ วิกลจริตทางสมองทางด้านความคิด ทางด้านผู้ เรียกว่าตัวเองมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิมีวุฒิภาวะที่จะดูแลรักษากฎหมาย เด็กอายุสิบสี่คนนี้นะครับหนึ่งเราจะยังไม่ถึง ไปว่าเขารวยหรือไม่รวยนะครับ หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีเงินเด็กจะมีปัญญาซื้อปืนไหมครับ ถ้าเด็กไม่มีเงินจะมีปัญญาหาเวลาไปเล่นเกมแบบนี้ไหมครับเล่นได้เพื่อนช่วยจ่ายเพื่อนอะไรก็ได้แต่มันจะยังไม่ถึงขนาดนี้ ถ้าเด็กไม่มีเงิน ฐานะทางบ้านครอบครัวไม่ดี เด็กคนนี้จะมีโอกาส ได้เล่นตลอดเวลาแบบไม่เรียนไม่อะไรต่างๆแบบนี้และดูเสื้อผ้าที่ใส่ฐานะเป็นอย่างไร จะมีไหมครับท่านผู้ชมครับถ้าเปรียบถึงชาวบ้านชาวเมืองตาดำๆที่หาเช้ากินค่ำทั่วไปครับ และ สิ่งที่น่ารังเกียจมากที่สุด คือ ชาติตระกูล ผมไม่รู้ว่านามสกุลใหญ่โตขนาดไหนผมไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ คุณจะใหญ่โตมาจากไหนไม่รู้ฮะคุณจะใหญ่กว่ากฎหมายในบ้านเมืองนี้ไม่ได้ ถ้ามองแต่ว่าคนนี้นามสกุลใหญ่นามสกุลโตไม่ต้องทำหาอะไรแล้ว นะครับไม่ต้องทำหาอะไรแล้ว ให้พวกนามสกุลใหญ่ๆมันกดขี่ข่มเหงต่อไปเข้าใจไหมครับ เท่าที่รู้มาเนี่ย พ่อแม่มีฐานะ ถึงระดับเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยก็มีนะ ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้วย ที่ได้ มีการยอมรับนับหน้านับตานี่ถือตานี่ด้วย และเด็กคนนี้เนี่ยฮะ ซ้อมยิงปืนโชว์ นะครับกระสุนแต่ละเม็ดเนี่ยมันไม่ มันไม่ใช่แบบไปซื้อได้ง่ายๆซื้อกระสุนมายิงเล่นนี่นะครับมันหลายตังค์นะ เด็กไม่มีตังค์มันจะมีปัญญาเหรอครับ อาจจะมีนะฮะ แต่มันไม่ถึงขนาดนี้แต่เด็กคนนี้มันเกินไป แต่ขณะเดียวกันคุณจับได้อะไรได้เสร็จปุ๊บนี่นะครับ ผม ทุเรศการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมพูดถึงพี่ต่อเลยนะ พี่ต่ออย่าให้สังคมเขาสูญเสียเปล่าๆพี่ พี่ต่อทำแบบนี้พี่ต่อทำไม่ถูกผบ.ตร.คนใหม่ นะครับ พี่ต่อจับปุ๊บพี่พี่ต่อแถลงเลย แถลงว่ายังไงครับ เด็ก ป่วยเด็กทางจิต พี่ต่อรู้ไหมทั้งไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนยังไงขาดยาขาดอะไรต่างๆแต่กลับกันพ่อกับแม่ผู้ปกครองครับท่านผู้ชมครับ ออกมาปฏิเสธ ลูกไม่เคยป่วยทางจิตไม่เคยเข้าไปรับการรักษาไม่เคยกินยาลูกปกติครับ นี่คือใครป่วยกันแน่ตำรวจป่วย หรือเด็กมันป่วยหรือสังคม ของพวกคุณป่วย สื่อมวลชนเหมือนกันครับ การนำเสนอนะครับจิตป่วยครับ คุณพูดเสนอในกรอบ ผมพูดมาหลายครั้งเลยครับผมไม่เห็นด้วยที่จะคุณจะเอากราฟิกเอาอะไรต่ออะไรไปเห็นวิธีการทำวิธีการอะไรต่างๆมันเป็นการชี้นำมันเป็นการชี้แนะ ข่าวก็คือข่าวไม่ต้องไปเจาะลึกขนาดนั้น ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจเขาจัดการ ไม่ใช่หน้าที่ของสื่อที่จะไปสืบเสาะขนาดนั้นสืบได้พูดได้แต่ไม่ต้องมาทำกราฟิกให้คนเห็นและเด็กมันล้อเลียนแบบไง มันมีสองด้านดีไม่ดีครับ เข้าใจยังครับทีนี้ ข้อต่อมาครับคนที่เขาสูญเสียล่ะครับ คุณจะปล่อยผ่านอย่างนั้นแหละครับ และไอเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะมึงจะอายุสิบสี่ก็ไม่สนครับพ่อแม่มึงมีตังค์มึงเข้าไปสนามซ้อมยิงปืนได้เนี่ย เพราะมึงมีตังค์ไง สมัยก่อนผมไปซ้อมอยู่ที่สนามรอดอสวนเจ้าเชษฐ์เขตพระนครครับข้างสำนักพระราชวังเนี่ยฮะ ตรงสถานีวิทยุผมจัดรายการอยู่ที่นี่ฮะเจ็ดสี่เจ็ดนี่ครับ เสาร์อาทิตย์ผมลงไปซ้อมนี่นะครับ ท่านผู้ชมครับ เด็กเข้าไปนี่ต้องมีผู้ปกครอง และไอ้เด็กคนนี้นะครับมันไม่ใช่ธรรมดาพ่อแม่มันรวย นามสกุลไปเช็คดูดิในมหาวิทยาลัยมีอยู่เป็นระดับผบ.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้วยเป็นญาติกันหรือเปล่าเป็นอะไรผมไม่ได้ดูถูกนะ แต่ผมบอกว่าวันนี้สังคมมันวิปริตซาม สถาบันครอบครัวห่วย ทุเรศ ปกครองลูกดูแลลูกไม่ได้ก็อย่าไปให้สังคมเขาน้ำหน้าถือตาเลย มันป่วยครับ คนที่เขาสูญเสียนี่จะทำยังไง และไอเด็กคนนี้บอกสิบสี่ ผมถามก่อนมีใครอยู่เบื้องหลังการพรรคการเมืองไหม ให้เด็กมากระทำแบบนี้ ในขณะที่รัฐบาลของเศรษฐาหนึ่ง ประกาศฟรีวีซ่าคนกำลังจะเข้าบ้านเข้าเมืองกำลังจะเอาเงินมาสร้างเศรษฐกิจที่ดีมันมีพรรคการเมืองที่เลวทรามอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มันรับรู้กันด้วยหรือเปล่าเป็นสมาชิกพรรคไหนหรือเปล่า พ่อแม่มันเหมือนกันครับสนับสนุนพรรคไหนอยู่หรือเปล่า เลือกให้เด็กมาทำเพราะข้อหามันน้อย ฐานความผิดมันน้อยแต่ขอโทษนะครับสังคมอย่าซามตำรวจอย่าจิตป่วยครับต้องจัดการเด็กคนนี้ครับ ให้ถึงที่สุดครับ วันนี้คุณบอกว่าหมดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ขังและตามกฎหมายต่างๆเนี่ย แล้วต่อไปจะทำยังไงครับ ใครซามหรือใครเลวครับ คิดเอาเองฮะคิดเอาเองครับ พรรคการเมืองใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าถ้าคิดแบบนี้มันเหมือนกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาป่วนสร้างกระแส ให้รัฐบาลชุดนี้มีทางลบอย่างเดียวแสดงว่าคุณเนี่ย ไม่ได้ส่งเสริม ตามที่หาเสียงเอาไว้บางพรรค ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องก็แสดงว่าคุณนี่เลวที่สุดนะครับสังคมช่วยกันตัดสินครับ พรรคการเมืองไหน ที่มีการทำแบบนี้นะครับผมเคยได้เห็นใครเขียนไว้ว่า อะไรนะ ทิ้งหนังสือมาถืออาวุธพรรคไหนไม่รู้นะครับ มันเกี่ยวพันกับเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ด้วยเปล่าส่งเสริมแบบนี้ด้วยไหม มันซามที่สุดครับ สนามยิงปืนนี่นะฮะ ถ้าไม่มีตังค์มึงเข้าไปยิงไม่ได้กูบอกมึงเลย ต้องสืบตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่มันลงมาเลยซามจริงๆ จิตป่วยตำรวจอย่าออกตัวแทน อย่าเป็นสังคมวิปริต ฝากให้คิดครับ ต่อไปนี้เลือกตั้งอีกสี่ปีข้างหน้าพ่อแม่พี่น้องครับจะได้เห็นอะไรที่เลวทรามขึ้นมากกว่านี้ ขัดแข้งขัดขาความเจริญของบ้านเมืองครับ เจ้าชายฝากไว้แค่นี้ครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาตัดสินด้วยครับสวัสดีครับ